มันมีคนเบิ่งเลยชีหอนหนึง่งกทีเลยสามสิบวิเลย หนึ่งคนแล้วสบายดีหนึ่งคนสวัสดีน้องสาวด้วยสบายดีสวัสดีสบายดีด้วยสบายดีแกงน้องมายัางจะไปกินด้วยแกงแล้วก็บ้อง สบายดีเ็ดพันคนสบายดีทุกคนไ,<อ>ไม่ได้ไลฟ์แต่เห,งหิงแลลวทุกคนมือวัน,นี้พานางหยีอาบนำก็เลยลองมาไล์เบิง่งว่าทุกคนลืมคอยะอระโบฮัลโหลขาตั้งกล้องกระฮักทุกคนเลยสบายดีสบายดีสองคนสบายดีทุกคนสบายดีสวัสดีทุกคน ก็มีขาตั้งกล้องเอามือจับมันก็เลยคือใหญ่ๆเนะี่ยมาแต่หน้ามือน,นั้นพอดีขายตั้งกล้องค่ะตาหักแฟานี่ใครจะลืมยาพาลืมกันนดะ้ทุกคนทรงนี้มีคอยอันนั้นไปเลยนี่อย่า,ายมาห้า้อง สบายดีหลานสาวที่บ้านฝนตกไหมฝนไม่ได้ตกแต่ว่าคืมฝนทุกคนคืมฝนมากๆเลยแต่ฝนไม่ตกเมื่อคืนนี้ฟ้าดังฟ้าดังแห้งบึมบั่มบึมบั่ม,มแต่ว่าฝนก็ไม่ได้ตกซ้ำเมื่อนี้ก็คืมเบิดมือเลยทุกคนเจ็บท้องเลยกินต่บมะหงแล้วก็เจ็บท้อง บายดี bye. อย่างที่คนตาแพงค่ะเข้าใจเด้อใจทุกคนนั่งละคนสวยให้ได้รับเงินจาก YouTube ยังอได้แล้วหาก็ได้เดินหนึ่งทุกคนได้หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเหรียญทุกคน พอดีเอาไปเถอคะอ่ะจ้างอ่าพอดีเอาไปเถอคะ่ะจ้างอันนั้นจ้างปะมังเอ็ดสิบค้ำละทุกคนร้านของและบาลคอยกันบานา้าลห่าวซีมีงานทุกคน วันที่วันที่เร้าสองบุญบ้างไฟ FC สกลนครเป็นกำลังใจให้ทุกกิฟีลาสาวผู้ใยเ้ยเข้าใจเด้อฮัลโหลสบายดีทุกคนค่ะตั้งก้องหักทุกคนยันงว่วได้ไปซื้อยัองว่วทันได้เฮาไปในมือคุณน บุญปีใหม่วันไหนบุญปีใหม่วันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกเดินหน้าเดินสี่บุญปีใหม่เดินสี่อันนี้บุญบางไฟบุญบางไฟเดินสามทุกคนแต่เก่าสะบุญบงไฟเดินหกอันนี้ไปเดินสามสบายดีทุกคนสบายดีสี่เจ็ดคน บานไกลวัดกลางคืนไอ,บอโบ่ลงาบานแน่คันไกลป่าน,นี้มันเคยแล้วมันแบบมันนอนแต่น้อยแล้วก็บริยานไลยสบายดีอหีล่าคนงามโดยสบายดีสบายดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีน้องราพี่หนุ่มฝั่งไทยหนุ่มอีสานมาเป็นกำลังใจให้ <c oughs> อะไรอ่านไม่ออก <c oughs> สบายดีทุกคนมาแอบแอบอยู่ข้างหลังนะทุกคนเก็บท้องทุกคนกินตามะขุมผู้เดียวสบายดีทุกคนจะคนแล้วห้าสิบเอ็ดคนห้าหมื่นเอ็ดเมื่อนีพวกเราจะต้มไก่นะทุกคนไม่ไม่เราจะปิ้งไก่ทุกคนไปเบิ้งไฟไฟดังแล้วบ่เขาดังแล้วมีมันมหมดบัรหลบวันนี้ดังจะถึง ไปเบิ่งหมอรอซมชิปนี้นะนทุกคนเราจะปิ้งไก่นะเดี๋ยวฉันไปเกลืมหมูก็เด้อสบายดีทุกคนสบายดีหกสิบคนบุญงานกินดอกห้าวันไหนไม่รู้สิสบายดีครับอีลาคนงามสาวตาฮิปนําเดอรสาวตาฮิปไปเบิ่ง ไปบิ่งไฟละเยอะ Head เฮ็ดโคไก่อย่าตรงเอ้ยอย่าป้งไก่ทุกคนทุกคนมาเดิ่มมาลินบุญบนันคอยวันที่สาวสองบุญบังไฟได้ทุกคนวันซุกนี่แหละซุกซิมานี่แหละ ซื้ออะไรครับซื้อมออมสบายดีน้องลาบอกแก่งน้องไม่บอกแกงแล้วแกงตะว่วานนินไปหาเมื่อวานนี้ทุกคนฮอนไม้บอฮอนลม่ลมล่มคือฝนทีตกแต่ว่าฝนก็ไบมบ่ได้ตกมันล็อกดาวทุกคนฝนตกไหมไม่ฝนไม่ตกเลย มีแต่ล่มแล้วกะฟ้าห้องอลืมบอกพี่นุ่มอยู่จังหวัดเลยเป็นเอฟซีน้องลาโดยเข้าใจเดอ้อขอบคุณเอฟซีครับฝนตกงลแค่อยู่เลยครับห้าหมื่นเอ็ด ห้าพันเอ็ดละหมูมาทุกคนโอ้มันนีเดออโอ้คนด่างด้นี่นี่นฮิปตานะคนด่างนะ่นน่ะอเอดอเดอออกทีวีนะวันนี้ทางหนองคายฝนก็ตกเด้อทางพี่บ่ตกเลย ตว่าอยู่ท่าดอกแก้วอยู่ในเมืองฝนตกเมื่อคืนนี้เอซี FC, ชนบุรีรายงานตัวครับเอาอ่านทึอ,อยู่บ่อทุกคนละอ่านทึบ่อ,บอละกะอ่านบเป็นไปเลยสวัสดีทุกคนมาลงกันทุกคนยัาทองเลยทุกคนเอ้ 3, 3, 3. บา้านห่างจากทาดอกแก้วกี่ลักแมนบอกกี่ลิกกี่ลิกบ้านลานห่างจากทาดอกแก้วประมาณสามลักสามลักายสี่ลักนี่ยละทุกคนเอ้ยน่าฮักแต้เข้าใจเด้อขอบใจ,ขอบ,ใจขอบคุณครับขอบคุณอายุเท่าไหร่ครับอายุสิบเจ็ดปีแล้วครับ สบายดีทุกคนบอกนางห้องน้อยมาโซโตเนี่ยนางห้องน้อยอาบน้ำอาบน้ำจุดเส้นและจุดจังเกอรหมูทุกคนชอบกินอะไรจะได้ซื้อไปฝาก ชอบกินบักทุเรียนชอบ,บกินกนุ้งกเรียชอบสุดกับแบคทุเรีย,รบบรยแล้ว,ล,วลายนิ่มหวานลายไอ้ไอ้ไอพังหมดแล้วใจไอ้พังหมดแล้วเคยไปกินป่ากับบป่ามอนบานหน้าปอดบอดครับเคย เคยไปไ<อ>เพื่อนเป็นอ้ายทุกคน<อ>บ้านล่างกับบริการไปเลืจากบ้านนาปอดค่ะประมาณสิบลักมั้งสิบป่ายลักกันน้อยนึง ทุกคนพิมพ์ภาษาอังกฤษ,กษมาลาบไา้ด่ยนเดลละอันบกบปินสวัสดีครับคนงามกินข้าวกับอะไรวันนี้กินกิดปิ้งไก่จับไก่มาแต่นนะ้าสบายดีคนงานดยสบายดีเจ็บท้องคน สบายดีทุกคนมรามาลมมาแอ่งกันจังน้อยลาบไปปะเลยุกคนละเจ็บท้อง ตจะเล่าให้ทุกคนเนี่เลือกเอาเลยอยากได้คนไหนอ๋อนั่งยีนยีงห่เห็ดน,น,น่นนลูกแม่เอาปีบอทุกคนทุกคนเขาจบไลฟ์เพลงท่าน,น,นี้เลยทุกคนเขาไปห้ามห้อง,งน้ำก่อนมาสิไล์ต่อเฮ้อแล้วก็มาเอาอ่ะเอซี <laughs> จะพูดด้วยไหมเนี่ย สบายดีทุกคนฮะฮะเจ็บทองเจ,จ็บทงเจ็บทงไปซื้อยาเลยเลยเอ้าไปซื้อยาเลยเลยโซลาเจ็บทองทุกคนเลยสลัดจบไลฟ์สมัยก่อนเด้อทุกคน ฝน,น,นกับชิตโตกลมกับแห้งแห่งอ้าวลมมากเก็บเครื่องกับเปล่าทุกคนสนีก่อนเดิมมือหน้าจากมาลายไหมฝนชิตโตกสลาาพัดเจ็บท้องเนี่ย 牛逼！<laughs>